จุดแรกนะครับเอ่อตรงนี้ก็นั่งจิบน้ำชายามบ่ายนะครับ หรือว่าค่ำๆเนี่ยเราก็มาจะมีชุดอาหารนะฮะเป็นหมูกระทะนะครับ เข้ากับ ยุคสมัยนะครับก็ดูวิวครับ ก็ เดี๋ยวในส่วนนี้เราขึ้นไปดูข้างบนอีกทีครับ เอาละครับ เรามาสู่ที่พักเราที่มีหลังเดียวอยู่เนินเขาแห่งนี้นะครับ ครับจะเป็นรูปโดมนะครับ แบ่งเป็นสามส่วน ซึ่งทุกส่วนจะมองเห็นวิวภูเขานะครับ ขอย้ำนะครับว่าเนินเขาแห่งนี้มีที่พักอยู่เพียงหลังเดียวเท่านั้นเองนะครับ ครับ เราเข้าไปที่ห้องพักกันดีกว่านะครับ อันนั้นจะเห็น เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ อยู่บนเนินครับ ขอเชิญเข้าไปดูห้องกันสักหน่อย
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องค่ะ
จัดไว้แบบโรแมนติกมากๆเลยนะครับ มีไวน์นะครับ จากตรงนี้นะครับ จากภายในห้องนอนนะครับ เราจะมอง ก็จะเห็นอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ วิวเขานะครับ ตรงนั้น นี่ขนาดช่วงบ่ายหมอกยังเต็มไปหมดนะครับ คราวนี้รายละเอียดของห้องกันครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะ
นี่นะคะอันนี้คือไวน์ก็คือทานฟรีนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะในตู้เย็นมีทุกอย่าง ก็เจอทานฟรีหมดเลยนะคะ
ครับ
ที่นี่ก็มีโทรทัศน์ค่ะ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ นี่ก็เป็นที่นอนของเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำก่อนแล้วกันนะคะ
ห้องน้ำนี่เหมือนจะแยกส่วนออกไปนะครับ เป็นสัดส่วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำ
ก็มีม่านกั้นระหว่าง ส่วนต่างๆนะครับ
นี่ค่ะห้องน้ำ
ครับ โอ้เป็นส่วนห้องน้ำนะครับ
ค่ะ นี่ก็จะมี
ที่เป็น outdoor เหมือนกันนะครับ เนี่ย
ใช่ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ
มอง ครับ หนาวๆไม่ต้องกลัวครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ห้องน้ำนะครับ
ค่ะและส่วนอีกห้องหนึ่งเราจะพาไปดูนะคะ
ตัวนี้
เหมือนเป็นห้องพักผ่อนค่ะ ห้องนั่งเล่นอีกส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ย ทางนี้
ย้อนกลับมาที่ห้องนอนนะครับ เราไปอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนนะคะ ไว้นอนดูดาวตอนกลางคืนได้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ นอนดูดาวกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีเก้าอี
แล้วก็เนิน้เขา
มีมีเครื่องชงกาแฟด้วยนะคะ เป็นแบบแคปซูล
มี Wi-Fi ครับ ไม่ต้องกลัวว่าเน็ตจะไม่ได้นะครับ แล้วจากตรงนี้ ดูดาวไปพร้อมกับวิวนะครับ ช่วงเช้าๆ แต่ถ้าตอนคืนนี้ นี่ครับ มองเห็นท้องฟ้า เดี๋ยวคืนนี้จะรีวิวอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ครับ
ค่ะบ๊ายบาย